ครับ ก็มาเจอกันที่ศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับ เท่าไหร่ไม่รู้ ประเด็นก็คืออยู่ได้ไม่นาน นี่แป๊บเดียวก็ตาย มันรู้ได้ไงไม่รู้ว่าคือเรา เห็นปะ แป๊บเดียวเองครับ โอ้ย อย่างแหลกเลย คือคนเยอะมาก ดูดิ เป็นหมื่นเป็นล้านคนหรือไงเนี่ย ได้ความดี 30 เงิน 100,000 โอ้ มหาแหลกเลยครับ คนเป็นหมื่นๆนะครับ ดูดิ ดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร ความดี 200 นะครับ เงิน 300,000 โอเค งี้เราก็ไปเบี้ยวกันต่อเลยครับ บ๊ายบาย ไปวิ่งตามเซียนครับ เท่ อ่ะ วิ่ง วิ่ง วิ่ง